เทพยุทธแห่งดวงดารา ตอนที่ 2 ถึงตอนที่ 3 สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผู้แปลสามารถเข้าไปสนับสนุนได้ที่เว็บ My Novel ซึ่งจะขายเป็นตอนๆ ตกตอนละ 1 บาท 1.5 บาทนะครับ ข้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น พูดมาให้หมด บอกมาเร็วๆ เอาเลย พูดสิ บอกไปเลยว่าเหลียงหยูเป็นคนทำ มันจะได้รับบทเรียนที่มาวางอำนาจแก่พวกเราแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะโชคดีแล้วล่ะนะ ใช่ การกระทำของเหลียงหยูจะต้องโดนทำโทษแน่ ถ้าเราพูดออกไปแล้วก็ ฮะ แกไม่กล้าพูดออกมาหรอก พูดไปสิ ว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร คือข้าเกิดอุบัติเหตุครับ ข้าไม่ได้สนใจทางเดิน ข้าเลยพลาดล้มเยอะไปหน่อยเท่านั้นเอง เอ๊ะ เจ้าหมอนั่นมันโกหกนี่ <laughs> ข้าพอเข้าใจสถานการณ์อยู่หรอกนะ แต่ว่าถ้าหากคำพูดของเจ้ามันฝืนกลืนใจ ก็ไม่ต้องพูดคำใดออกมาหรอก เอาละ การทดสอบความสามารถของการเริ่มต้นเรียนจะเริ่มขึ้นแล้ว พวกเจ้าทุกคนตามข้ามา เจ้าขี้ขลาดเอ้ย
เจ้าขี้ขลาด
<laughs> รู้จักใช้คำพูดดีๆก็เป็นนี่ ทาสน่ะ ยังไงก็เป็นได้แค่ทาส เจ้าทำดีแล้ว สมก็เป็นทาสของข้าจริงๆ <laughs> อ่อนแอชะมัด ข้าไม่น่าไปเชียร์มันเลย ขยะจริงๆ ให้ตายเถอะ เกลียดตัวเองเหลือเกิน นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่มันอะไรกัน ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เราต้องเปิดประตูนั้นเหรอ ที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่ มีทะเลสาบอยู่หลังประตู แสงอะไรน่ะ นี่มันอะไรกัน มันคือลูกไฟหรอกหรือนี่ แย่ละสิ มันกำลังจะหล่นลงมาแล้ว ลูกไฟขนาดนี้หากหล่นลงมาแล้วก็ที่นี่คงจะพินาศแน่ ไม่รู้ว่าเราจะหลบทันได้หรือเปล่า แต่ทางที่ดีกลับไปที่ทางเข้าก่อนดีกว่า โถ่เว้ย นี่ข้าวิ่งมาเร็วที่สุดแล้วนะ แต่ว่ามันกลับเร็วกว่าข้าเสียอีก มันจะเข้ามาใกล้แล้วสิ อ้า อย่านะ บ้าหรือเปล่าฟะ นี่ถ้าหากเจ้าหมอนั่นกล้าหาญมากกว่านี้แล้วล่ะก็ พวกเราคงจะช่วยสนับสนุนไปแล้วแท้ๆ แต่นี่กลับกลัวจนโง่ดักดานอยู่ละสินะ เจ้าหมอนี่มันกลัวข้าจริงๆ หรือว่ามันโง่ก็เลยแกล้งหลอกไปแบบนั้น <sighs> ที่นั่นมันคืออะไร ทำไมเราถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้น หรือว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา แต่ว่ามันดูเหมือนจริงมาก ถึงขนาดที่ทำให้เราเจ็บได้ถึงขนาดนี้ เจ้าเด็กนี่ เอาเอาอย่ามัวอืดอาดอยู่สิ ข้าไม่มีเวลาทั้งวันมานั่งรอพวกเจ้าอยู่หรอกนะ ตามข้ามา เจ้าโอเคหรือเปล่า เฮ้ย คนถามก็ตอบกันบ้างสิฟ้า เหตุใดล่ะที่ข้าต้องตอบเจ้า ในเมื่อเจ้าก็อาจเป็นคนที่เห็นเรื่องของข้าเป็นเรื่องตลกขบขันของคนทั่วๆไป ฮ่าฮ่าฮ่าข้าว่าเจ้าเข้าใจข้าผิดไปแล้วล่ะ ข้าไม่ใช่คนที่หัวเราะตอนคนอื่นเขาลำบากกันหรอกนะ เจ้าอาจจะยังไม่ทราบแต่ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ไว้นะ ตระกูลบ้านหลักของตระกูลข้าก็ดูถูกเหมือนกับที่เจ้าโดนนั่นแหละ หากซุยหยุนให้ข้าคุกเข่าต่อหน้านาง ข้าก็ยินดีที่จะรักษาเกียรติของวงตระกูล ดีกว่ามานั่งทิฐิตัวเอง แต่ท่านหญิงซุยหยุนกลับเป็นคนใจดี นางไม่เคยแบ่งแยกชนชั้นใดๆ พวกบ้านใหญ่น่ะมีแต่ใช้อำนาจอย่างกับพระเจ้านั่นแหละ <coughs> มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่มีโทสะทั้งนั้น เจ้าแน่ใจหรือ ถ้าหากบ้านใหญ่ของเจ้าปฏิบัติกับเจ้าแบบนั้นจริงๆ เจ้าจะไม่โกรธอย่างที่ข้าโกรธเหลียงอยู่ในวันนี้ บรรดามนุษย์ที่หัวเราะกับการกระทำแบบนั้นน่ะ ส่วนใหญ่เป็นพวกที่ไม่รู้ที่มาที่ไปในใจหรอก และข้านั้นก็รู้ตัวดีว่าบ้านใหญ่ของข้าไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบจันทาทมิฬแน่นอน ข้าไม่ได้กลัวเหลียงหยูเลยด้วยซ้ำ ตระกูลข้าขึ้นตรงกับสวรรค์นิรันดร์ แต่ที่ข้าโกรธและทนไม่ได้คือการหัวเราะเยาะคนอื่นที่เคยมีชะตาแบบตัวเอง แต่เจ้าก็คือเพื่อนร่วมชั้นของข้า เจ้าต้องมีความกล้ามากกว่านี้นะ คนคนนี้มีความคิดที่น่าทึ่งไม่เบา ข้าชื่อหลินหง มาจากเมืองอันหยาง ไม่ทราบว่าเจ้าอยากเป็นเพื่อนกับข้าหรือเปล่า ข้าชื่อเย่ชิงเหอ ยินดีที่ได้รู้จักนะ โอ้โห ห้องโถงอย่างใหญ่ เอาล่ะ ฟังข้าให้ดีๆ ข้างในนี้จะมีกลุ่มผู้ที่รับการทดสอบความสามารถเฉพาะของเด็กอย่างพวกเจ้า พวกเจ้าเพียงแค่เดินไปยังจุดที่เจ้าควรจะไปเท่านั้น โอ้โห เข้ามาในนี้แล้วยังกับอยู่ในวังหลวงเลย เอาจริงดิ จะใช้ที่นี่ทดสอบความสามารถของเด็กๆอย่างพวกเราเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าสถาบันดาราสวรรค์จะมีที่แบบนี้ด้วย ที่นี่คือที่ที่จะทดสอบอย่างนั้นสินะ เงียบ การที่ใช้ห้องโถงขนาดใหญ่ทดสอบพวกเจ้าแบบนี้ เพียงเพราะว่าเพื่อไม่ให้พวกเจ้าเสียงดังกัน ในเมื่อเจ้ามายังสถาบันดาราสวรรค์แล้ว เจ้าก็ต้องทำตามกฎของสถาบันดาราสวรรค์ ข้าคือรองอาจารย์ใหญ่ของสถาบันดาราสวรรค์แห่งนี้ ข้ามีนามว่าซู วันนี้ข้าจะเป็นคนรับผิดชอบการทดสอบของพวกเจ้าทั้งหมดเอง นี่คือโต๊ะที่จะไว้ใช้ทดสอบพวกเจ้า ภายในโต๊ะมีคริสตัลวิญญาณสีแดง7ชิ้น ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงสีและความสามารถส่วนบุคคลให้แก่เจ้าได้อย่างชัดเจน หากผู้ที่ทำได้ถึง2จิต คือผู้ที่มีวิชาทั่วไป และผู้ที่ทำได้ถึง3 เขาเหล่านั้นคือผู้ที่มีพรสวรรค์ที่ดี และผู้ที่ทำได้4ขึ้นไป เขาเหล่านั้นคือผู้ที่เป็นอัจฉริยะ หลังจากสิ้นสุดการทดสอบพลังวิญญาณทั่วไปแล้ว หากมีคริสตัลมากกว่า3สีขึ้นไป มีโอกาสที่จะไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน และจะได้ครูชั้นดีของสถาบันนี้เป็นผู้ฝึกสอนให้เคี่ยวเข็ญและฝึกหนัก นี่คือโอกาสที่ดีและมีน้อย ถ้าหากพวกเจ้าทำได้สูงๆและตั้งใจ รับรองพวกเราจะขัดเกลาพวกเจ้าเป็นผู้ยอดยุทธประดับยุทธภพให้ดีที่สุด ชื่อเซียน เจ้าดูแลพวกเขาต่อซะ ครับ ข้าจะเริ่มการทดสอบในอีกไม่ช้า พวกเจ้ารีบนั่งซะ เอาละนำมือของพวกเจ้าวางไว้เหนือคริสตัลประมาณ2นิ้ว และเพ่งความรู้สึกให้มันสบายๆ ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ <sighs> สำหรับตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ คือว่าแบบ คือจะบอกว่ามันโคตรลำบากเลยทุกคน คือมันแบบ คือไมค์มันเพิ่มเสียงลดเสียงเองเว้ย แล้วมันแบบผมทรมานกับมัน ผมทรมานกับมันมากอะแล้วแบบโอ้ shit holy shit อะแบบโอ้จบแล้ว คือผมไปนั่งโหลดโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่มันมีอยู่ใน YouTube เว้ย แล้วผมก็เอามาใช้งาน แต่คือมันจะมีบางจังหวะที่แบบ คือผมล็อกเสียงไว้ประมาณ 50% เพราะไมค์ผมมันมีช็อตบ้าง ผมก็เลยปรับไว้ 50% แล้วทีนี้เว้ยผมใช้โปรแกรมอะเสริมเข้าไป แล้วมันก็แบบมีจังหวะที่แบบจาก 50% แม่งเด้งเป็น 100% อะแล้วแม่งก็เด้งกลับมา 50% มันแค่เสี้ยววิอะมันทำให้ผมแบบหงุดหงิดมากอะคือจะล็อกค้างตรงนั้นไว้ได้ทีเดียวมันทำไม่ได้เลยเหรอ คือผมทะเลาะกับ Windows มาสักพักแล้วนะ แต่คือมันไม่ได้จริงๆอ่ะ คือปิดเครื่องเปิดใหม่จะอะไรมันไม่ได้เลยอะจะ restart เครื่องก็ไม่ได้ แต่จะบอกให้ผมล้างเครื่องใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าผมก็ดองคลิปเอาไว้เหมือนกัน คือจะให้ผมดองคลิปเอาไว้ แต่ผมจะล้างเครื่องผมก็ต้องถ่ายคลิปใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องไง ผมก็ยังไม่ได้ตัดคลิปนั้น เพราะฉะนั้น ผมจะพยายามรีบตัดคลิปให้เสร็จ ทุกอันเลย เพราะว่าผมดองคลิปไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาทยอยอัพลงบน YouTube ก็คือเอาเข้าคลาวด์มันไว้ แล้วก็ตั้งเวลาอัพ ตามนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวผมจะไปล้างเครื่องใหม่ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมานั่ง ดูว่ามันจะเพิ่มเสียงลดเสียงเองอีกไหม มันเป็นปัญหาจริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อลองไปนั่งฟังเสียงลองอาจารย์ใหญ่อาจารย์ซูสิ <laughs> ทรมานมากกว่ากูจะตัดต่อเสียงให้มันประมาณนั้นได้อะมันคือเสียงว่าแบบอยู่ๆเสียงมันก็แบบดังแสบหูอะแล้วมันก็เบาเฉยเลยอะแบบมันหงุดหงิดอะ อ่ะโอเคทุกคนอ่ะทีนี้ผมจะให้ทุกคนดูนี่คือตารางอัพคลิปใหม่ของผม ผมจะอัพคลิปทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ตอน6โมงเช้าของทั้ง2วันเลย วันแรกเนี่ยผมจะอัพเทพยุทธแห่งดวงดารา แล้วก็วันที่2ก็คือวันศุกร์เนี่ยจะอัพไอ้นี่หนึ่งใน หนึ่งความคิดนิรันดร์หรือก็น้องเสี่ยวชุนของเราเนี่ยแหละ ก็ตามนั้นนะฮะทุกคน ก็ขอให้สนุกกับการรับชมนะฮะรับชมเสร็จแล้วนี่หว่า <laughs> โอเคครับ กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ โอเค